ทุกวันนี้แฟนเกมอนิเมะและของเล่นหลายคนอาจต้องคุ้นเคยกับชื่อแบรนด์ Bandai หรือ Bandai Namco ที่มีสินค้าต่างๆวางขายอยู่แทบทุกมุมโลกกันอย่างแน่นอน ผลงานหลายอย่างของพวกเขาก็กลายเป็นที่จดจำของผู้คนทั่วโลก โดยเฉพาะเกมและของเล่นที่มาจากอนิเมะดังของญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Dragon Ball One Piece Gundam Naruto และอนิเมะดังเรื่องอื่นอีกมากมาย เปิดประวัติความเป็นมาของ Bandai Namco เรื่องราวของยักษ์ใหญ่ในวงการเกมและของเล่นตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้พวกเขาก็ยังมีเกมในแนวอื่นที่สร้างชื่อให้กับแบรนด์อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเกม Elden Ring ที่กลายเป็น Game of the Year เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา หรือจะเป็นซีรีส์หนึ่งในเกมต่อสู้ที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่าง Tekken และเกม Pac-Man ที่กลายเป็นไอคอนสำคัญของวงการเกม และผลงานเกมอื่นๆที่ตีตลาดพร้อมกับฟันกำไรเป็นกอบเป็นกำอีกมากมาย ก็เป็นผลงานที่น่าจดจำของพวกเขาเช่นกัน แล้วรู้หรือไม่ว่าผลงานบางส่วนที่กล่าวถึงนี้เริ่มมีชื่อเสียงแบบจริงจังตั้งแต่ก่อนที่สองบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Bandai ที่ครองตลาดของเล่นและอนิเมะ กับ Namco ที่ครองตลาดเกม จะเข้ามาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ หลังจากที่ Namco หนึ่งในค่ายเกมใหญ่ของโลกเริ่มประสบปัญหาด้านการเงินอย่างหนักตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพัน และต้องการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยการเข้าไปหลอมรวมกับบริษัทอื่นเพื่อให้พวกเขาอยู่รอดในธุรกิจนี้ต่อไปได้ แต่ด้วยสภาพการเงินที่ไม่คล่องตัวของพวกเขาที่ไม่แน่นอนทำให้หลายบริษัทก็ต่างส่ายหัวให้กับข้อเสนอของ Namco และแล้วในที่สุด Namco ก็ได้เริ่มเข้าหาบริษัท Bandai ที่เป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของวงการของเล่นจากอนิเมะในเวลานั้น โดยทาง Bandai เริ่มมองเห็นโอกาสในการขยายตลาดเข้าไปในวงการเกมที่ดีที่สุดผ่านทาง Namco Namco เคยรุ่งเรืองขนาดไหนในอดีตก่อนที่จะถูกหลอมรวมกับ Bandai ก่อนหน้านี้ Bandai ก็เคยเข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรมเกมมาก่อนในช่วงยุค แปดสิบ โดยพวกเขาได้ก่อตั้งแผนกหนึ่งขึ้นมาที่จะรับผิดชอบการพัฒนาเกมให้กับคอนโซลแฟมิคอมของ Nintendo ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แล้วหนึ่งในผลงานที่โดดเด่นของพวกเขาก็คือ Power Pad พรมแผ่นพลาสติกที่มาพร้อมกับปุ่มที่ผู้เล่นจะต้องใช้เท้าเหยียบ นวัตกรรมใหม่ของ Bandai ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นี้กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับการสร้างแป้นเหยียบรูปแบบใหม่ๆ ที่มีการนำไปใช้ในเกมแข่งวิ่งหรือเกมเต้นที่ผู้เล่นยุคเก่าและใหม่จะคุ้นเคยหน้าตาเป็นอย่างดี อีกผลงานที่น่าจดจำของ Bandai ในช่วงยุค แปดสิบ คือการเทคโอเวอร์บริษัทคอแลนด์ผู้ผลิตตู้เกมอาร์เคด ก่อนที่จะปรับโครงสร้างบริษัทให้เป็นผู้ผลิตสื่อบันเทิงแบบครบวงจรหยอดเหรียญ และตั้งชื่อใหม่เป็นเบนเพรสโต รวมถึงยังเป็นผู้จัดจำหน่ายหลักของเกม Street Fighter สอง ของค่าย Capcom ผ่านแพลตฟอร์ม Famicom ในโซนอเมริกาเหนืออีกด้วย อย่างไรก็ตามทาง Bandai ก็เคยมีแผนที่จะควบรวมกับเซกาในช่วงเดือนมกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยการใช้ทุนควบรวมกิจการประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมกับประเมินรายได้ต่อปีไว้สูงถึง หกพัน ล้านเยนถ้าหากพวกเขาควบรวมกันได้สำเร็จ แต่ปัญหาก็เริ่มทยอยตามเข้ามาเรื่อยๆ เมื่อคอนโซลปิปินที่ทาง Bandai พัฒนาร่วมกับค่ายไอที Apple นั้น สูญเสียรายได้ไปถึง เก้าพัน ล้านเยนในช่วงเวลาเดียวกัน อีกปัญหาที่เกิดขึ้นคือทางมาโกโตะยามาชินะประธานบริษัท Bandai ในเวลานั้นเล็งเห็นว่า รูปแบบการบริหารและดำเนินงานของเซกาและบริษัทของเขานั้นไม่ได้มีจุดมุ่งหมายหรือหลักการที่เข้ากันได้เท่าไหร่ ในท้ายที่สุดเขาก็ได้ตัดสินใจล้มข้อเสนอควบรวมในครั้งนี้ไปในเดือนพฤษภาคม ก่อนที่จะมีการดำเนินการเสร็จสิ้นในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน ท่ามกลางความประหลาดใจของทุกฝ่ายและความน่าเชื่อถือของ Bandai ที่ลดลง ทำให้ยามาชินะก็ได้ออกมาแถลงการขอโทษถึงการตัดสินใจในครั้งนี้ และได้ขอลาออกจากตำแหน่งเพื่อเป็นการรับผิดชอบ แต่หลังจากนั้นทาง Bandai ก็ยังไปยื่นข้อเสนอครั้งใหม่กับเซกาอีกครั้งแต่จะเป็นในรูปแบบ partner แทน แล้วถ้าข้อเสนอนี้สำเร็จขึ้นมาจริงๆมุมมองระหว่าง Bandai และเซกานั้นไปด้วยกันได้ ตอนนี้เราก็อาจได้เห็น Bandai เซกาเกิดขึ้นมาบนโลกนี้ไปแล้วก็ได้ แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นเช่นนั้นในตอนจบ พวกเขาลดสถานะจากการเป็นคู่กันมาเป็นเพียงเพื่อนที่รู้ใจเท่านั้น ในขณะเดียวกันแนมโคผู้ที่เคยเป็นเจ้าตลาดของวงการเกมอาร์เคดและคอนโซลทั่วโลกตั้งแต่ยุค แปดสิบ แต่ก็เริ่มพบกับปัญหาการเงินภายในบริษัทพวกเขาสูญเสียรายได้ไปมากมายในช่วงวิกฤตทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในยุคต้น สองพัน ที่ผู้คนจับจ่ายใช้สอยน้อยลงอัตราการเกิดใหม่ก็ลดลงเช่นกัน แล้วดันเป็นช่วงใกล้ครบรอบ ห้าสิบ ปีของบริษัทอีกด้วย จนกระทั่งในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า เข้าช่วงวันครบรอบพอดี แนมโคจึงได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาจะควบรวมกิจการกับบริษัท Bandai และจะร่วมกันก่อตั้ง Bandai Namco Holdings ขึ้นมา ดีลนี้จบขั้นตอนสุดท้ายในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้า โดยแนมโคจะได้ส่วนแบ่งการตลาด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และ Bandai จะได้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือพวกเขากลายเป็นผู้จัดจำหน่ายเกมที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สามของญี่ปุ่นในเวลานั้น หลังจากควบรวมกันแล้วทั้งสองบริษัทก็ยังคงดำเนินงานต่อไปตามรูปแบบของตัวเอง จนถึงช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันหก ที่ทั้งสองบริษัทตัดสินใจ ปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ ให้เป็นแนมโคบันไดเกมในญี่ปุ่น และแนมโคบันไดเกมอเมริกาขึ้นมาจากการควบรวมของแผนกแนมโคโฮมแท็กและบันไดเกมในโซนอเมริกาที่เคยดำเนินงานอยู่แล้ว ส่วนเบนเพรสโตที่เป็นอีกแผนกเกมของบันได ก็ได้เข้าไปอยู่ใน Namco Bandai Game ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันแปด และ Bandai Network ก็ตามไปควบรวมอีกในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันเก้า เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้คือการทยอยรวมตัวของแผนกย่อยจากสองบริษัทอย่างแท้จริง ในช่วงการดำเนินงานแรกๆของ Namco Bandai Game พวกเขามีแผนการที่จะเจาะกลุ่มตลาดโซนตะวันตกมากขึ้น พวกเขาได้สร้างแบรนด์ Surge ขึ้นมาในช่วงปลายปี สองพันแปด พร้อมกับสร้างเกม Afro Samurai และ Splaster House ขึ้นมา แต่สุดท้ายตัวเกมทั้งหมดกลับไม่ได้นำไปเผยแพร่ผ่านแบรนด์ดังกล่าวตามที่วางแผนไว้ แล้วไปใช้เป็น Namco แบบเก่าแทน สุดท้ายแผนการสร้าง Surge ก็เริ่มหายไปกับสายลมตั้งแต่ตอนนั้น หลังจากนั้นในปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมาแผนกต่างๆของ Namco ก็เริ่มเข้ามาหลอมรวมกับ Namco Bandai Game มากขึ้น แล้วก็มีการประกาศแยกตัวของแผนกพัฒนาเกม Namco Bandai Studio ในวันที่ สอง เมษายน สองพันสิบสอง พร้อมกับพนักงานอีกมากกว่า หนึ่งพัน คน เพื่อให้การพัฒนาเกมต่างๆของพวกเขาไปได้รวดเร็วขึ้น มีการขยายสาขาไปเปิดสตูดิโอในสิงคโปร์และแคนาดาในเดือนมีนาคม สองพันสิบสาม นอกจากนี้ในโซนยุโรปก็มีการก่อตั้ง Namco Bandai Game ยุโรปขึ้นมาในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบสาม สถิติหนึ่งที่น่าสนใจของ Namco Bandai Game ที่ได้รับการบันทึกลงใน Guinness World Record เมื่อปี สองพันสิบ คือพวกเขาเป็นบริษัทเกมที่ปล่อยโฆษณาทีวีออกมามากที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์เดียว โฆษณาตัวนั้นคือโฆษณาของตัวเกม Sorato Robo Red the Hunter ในแพลตฟอร์ม Nintendo ดี เอส โดยพวกเขาสร้างโฆษณาออกมามากถึง หนึ่งร้อย ตอน ในขณะที่ตัวเกมนั้นมีเรื่องราวถึง หนึ่งร้อย ตอนเช่นกัน เข้าสู่ช่วงปี สองพันสิบสี่ บริษัทก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีก มีการเปลี่ยนชื่อ Namco Bandai Game และ Namco Bandai Studio เป็น Bandai Namco Game และ Bandai Namco Studio ตามลำดับ ด้วยเหตุผลหลักคือพวกเขาต้องการให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์โดดเด่นขึ้นกว่านี้ หลังจากนั้นมาชื่อ Bandai Namco Entertainment ก็ถูกนำมาใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสิบห้า เป็นต้นมา ในส่วนของแผนกอาร์เคดของ Bandai Namco ก็ถูกยุบรวมทั้งหมดจนกลายเป็น Bandai Namco Amusement ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสิบแปด แล้วพวกเขาก็ต้องพบกับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้พวกเขาต้องถอนแผนกอาร์เคดในโซนอเมริกาเหนือไปในช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะมีการย้ายสำนักงานในสหรัฐอเมริกาในอีกหนึ่งเดือนถัดมา เพื่อขยายฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ทาง Bandai Namco ได้จับมือกับค่ายเกม I Love Computer Hard เพื่อประกาศสร้าง Bandai Namco S ขึ้นมา โดย Bandai Namco จะถือหุ้นส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน ไอ แอล ซี เอ จะถืออีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือพวกเขามีผลงานที่โดดเด่นร่วมกันก็คือแฟรนไชส์เกม Ace Combat นั่นเอง Bandai Namco กลายเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วโลกในฐานะผู้จัดจำหน่ายของเล่นและวิดีโอเกมเกี่ยวกับมังงะและอนิเมะญี่ปุ่น พร้อมกับแฟรนไชส์ดังที่ผู้คนจดจำได้มากมาย พวกเขารุกตลาดในทุกๆแพลตฟอร์มความบันเทิงที่มีอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าผู้บริโภคจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบของเล่นชอบเล่นเกมหรือดูอนิเมะแทบจะไม่มีใครในวงการนี้ไม่รู้จักชื่อแบรนด์ของพวกเขาเลย ปัจจุบันพวกเขามีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ย่านมินาโตะของกรุงโตเกียว รวมถึงมีสตูดิโอโซนอเมริกาอยู่ที่ย่านซานตาคลาราของรัฐแคลิฟอร์เนีย สตูดิโอโซนยุโรปจะอยู่ที่เมืองลียงประเทศฝรั่งเศส ส่วนในโซนเอเชียจะมีทั้งในญี่ปุ่นฮ่องกงไต้หวันและจีนแผ่นดินใหญ่ เมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาทาง Bandai Namco ได้ออกมาประกาศว่าพวกเขาจะเลิกใช้โลโก้สีเหลืองส้มและโลโก้ Bandai Namco สีแดงที่เคยใช้ตั้งแต่ยุคที่พวกเขารวมเป็นหนึ่งกัน แล้วจะเปลี่ยนไปใช้เป็นโลโก้สุดเรียบง่ายขึ้นโดยจะมีลักษณะเป็นคำว่า Bandai Namco ที่ถูกล้อมไว้ด้วยกรอบข้อความสีม่วงแดงแทน พร้อมกับตั้งชื่อโลโก้ว่าฟูคิดาชิ แล้วจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง แต่ในเวลาต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงสีกรอบข้อความให้เป็นสีแดงแทน เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Bandai Namco อธิบายเกี่ยวกับโลโก้นี้ไว้ว่า มันคือการแสดงออกเกี่ยวกับศักยภาพที่แบรนด์ต้องการเชื่อมโยงไปสู่ผู้คนทั่วโลกและสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาคิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมา กรอบคำพูดที่ใช้ในโลโก้นี้ยังแสดงถึงความโด่งดังของวัฒนธรรมมังงะญี่ปุ่นที่กลายเป็นที่รู้จักของทั่วโลกอีกด้วย ในปี สองพันยี่สิบสาม Bandai Namco มีบริษัทแม่ในชื่อว่า Bandai Namco Holding ภายใต้การก่อตั้งของนาโอฮารุ ยามาชินะจากฝั่งบันได ร่วมกับมาซายะ นากามุระจากฝั่งแนมโค ทั้งสองทำข้อตกลงหลอมรวมบริษัทขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้า พร้อมกับผ่านอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายตลอดหลายทศวรรษกว่าจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้สำเร็จ พวกเขามีตลาดของเล่นวิดีโอเกมสื่อมวลชนสวนสนุกร้านอาหารและภาพยนตร์เป็นของตัวเองอยู่ทั่วโลก หนึ่งในบริษัทย่อยที่ทำรายได้มากที่สุดสำหรับพวกเขาก็คือ Bandai Namco Entertainment นั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของค่าย Bandai Namco ที่ผู้คนในวงการบันเทิงคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ด้วยความนิยมชมชอบและผลงานที่โดดเด่นของทางค่ายพวกเราเองก็ยังมีโอกาสได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆที่ทางค่ายเตรียมเอาไว้ให้เราไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว ขอขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่อง ThisisGame ข่าวอะไรใหม่ เกมไหนมา ดูได้ที่นี่ เพราะที่นี่คือเกม